بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเอ็นดูเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ประสบกับพี่น้องเราท่านทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมอยู่ในขณะนี้ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการอักตัรมินเราะ มากกว่าหนึ่งความเห็นรายการที่จะนำพาพี่น้องเนี่ยมาร่วมกันพูดคุยในประเด็นต่างๆหัวข้อต่างๆที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในสังคมหรือเรื่องใดก็ตามนะครับที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการตั้งคำถามมีการพูดคุยกันอย่างเป็นวงกว้างเราก็จะได้มาพูดคุยกันในรายการนี้ในบรรยากาศสบายๆอาจจะมีมุมให้ได้ถกเถียงมีมุมให้ได้ตั้งคำถามกันบ้างก็นับว่าเป็นเวลาดีๆนะครับให้พี่น้องนั้นได้มาร่วมกันรับฟังสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อของเราจะเป็นอะไร อยากให้พี่น้องได้ติดตามนะครับเพราะมันเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและเราหลายๆคนเป็นคำถามในหัวใจตลอดมาแต่ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่รายการนะครับวันนี้อาจารย์ฮะบีบุลลอฮ์อยู่กับเราแล้วครับ
บิสมิลลาฮิ อัลฮัมดุลิลลาฮิ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิ ซุมมะอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์สบายดีนะครับ
ครับฮัมดุลิลลาห์ครับ อาจารย์ฮานีฮัมดุลิลลาห์อาจารย์สบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับวันนี้เราก็สองคนนะอาจารย์
วันนี้อยู่กัน สองคนอ่า
อัลฮัมดุลิลลาห์
อาจารย์อีกท่านหนึ่ง
ใน
เอ่อเดินทางไปแล้ว
ครับผมก็ได้
ไม่อยากจะเถียง
<laughs> อาจารย์ชุกโกดานีสมันนะครับก็ขอพระองค์อัลลอฮ์ได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์นะครับหลายๆท่านในหลายๆภาควันนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมพอดีก็เป็นโอกาสอันดีให้ได้ไปประกอบคุณงามความดีเดินทางกันไป
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวกันบ้างนะครับที่
ข่าวใหญ่เลย
มีทั้ง ข่าวดีที่พี่น้องเนี่ยได้เดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์แล้วก็มีทั้งข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในการที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะถูกฉ้อโกงหรืออาจจะไม่ได้รับการ
อืม ครับ อืม
ปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้
ครับ
สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจนะอาจารย์
ครับ
ในการที่คนคนหนึ่งเนี่ยได้รับผิดชอบหรือว่าได้เป็นตัวแทนในการที่จะพาพี่น้องไปประกอบคุณงามความดี
อืม ครับ เป็นเป็นเป็นประเด็นที่ น่าตกใจนะครับโดยเฉพาะเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมนะครับเพราะคนที่
อืมครับอาจารย์
เรียนรู้ในหลักการของศาสนาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าในเรื่องของการฉ้อโกงในเรื่องของการบิดพริ้วในสิ่งที่เป็นสัญญาต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของบาปใหญ่
อืม
มันเป็นสิ่งที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะครับจะต้องถูกลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และโดยเฉพาะนะครับการฉ้อโกงที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ การทำฮัจญ์ หรือการทำอุมเราะห์นะครับ
ครับอาจารย์
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็น แซะนะเขาเรียกว่าแซะเนี่ยนะครับ
ตามความเข้าใจภาษาบ้านเรานะอาจารย์
ความเข้าใจภาษาคือคือที่มาเนี่ยบอกเล่าให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งคือในยุคสมัยอดีตเนี่ย
ครับอาจารย์
เอ่อเวลาที่ต้องการไปทำฮัจญ์นะครับออกเดินทางด้วยกับเรือ
ครับ
พอไปถึงยิดดะห์
อืม
ก็จะมีคนที่คอยรับผิดชอบนะครับในเรื่องของที่พักในเรื่องของอาหารรวมถึงในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับซึ่งจะถูกเรียกว่าแซะ
อ่า
เชค มาจากคำว่าเชค
มาจากคำว่าเชคอาจารย์
เชคเอ่อมาจากคำว่าเชคก็คือคำว่าเชคเนี่ยมันมันมีสองความหมายไงคุณอาจารย์ฮานีความหมายแรกก็คือผู้ที่ทรงความรู้
อืมครับอาจารย์
นะครับ ความหมายที่สองก็คือผู้ที่ทรง วัยวุฒิ
วัยวุฒิอ่า
อ่าก็คือเป็นคนที่มีอายุ
มากแล้ว
ที่มากแล้วก็มีประสบการณ์นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีความรู้นะครับเรียกว่าเป็นเชค
อืม
ก็จะต้องมีคนที่เป็นเชคที่อยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับที่จะคอยดูแลบรรดาฮุจญาตคำนี้เนี่ยก็ได้ถูกถ่ายทอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อืม
คำว่าโตแซะโตแซะเนี่ยก็คือมาจากเชค
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบในการประกอบพิธีฮัจญ์หรือในเรื่องของการทำอุมเราะห์ซึ่งการงานเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการงานที่มีความประเสริฐนะครับเป็นการงานที่ถ้าทำอย่างบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับการตอบแทน
ครับอาจารย์
หะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า อัดดาละตุอาลาค็อยริกะฟาอิลิฮีคนที่แนะนำคนที่ส่งเสริมนะครับในการกระทำในเรื่องของคุณงามความดีเนี่ย เขาก็จะได้รับผลบุญใน สิ่งต่างๆที่มีคนปฏิบัติตาม
อืม
อย่างเพราะนั้นงานโตแซ่เนี่ยหรืองานที่นำคนไปแสวงบุญหรือประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์เนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีเกียรตินะครับเป็นงานที่มีความประเสริฐ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับคือในในอดีตมันก็เคยเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นลักษณะที่
เป็นกิจจลักษณะครับ
มีจำนวนมาก ถึงขนาดนี้นะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน เล็กๆนะ
ครับ
ยี่สิบสามสิบคน
อืม
นะ ที่ว่า บรรดาฮุจญาถูกลอยแพอะไรต่างๆเหล่านี้แต่นี่ ถูกถูกหลอกตั้งแต่ตั้งแต่วันเดินทางอ่ะ
คือในอดีตเนี่ยอาจจะมีที่เกิดจากความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจแบบนี้
อาจจะมีความผิดพลาดโดยที่ไม่ตั้งใจและ
ภาพ
อาจจะเจอความตั้งใจก็มีนะครับ
<laughs> ตั้งใจด้วย ครับ
แต่ว่าก็มันไม่ได้แบบโหมีจำนวนมากเป็นเป็นหลักร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนเหมือนเหมือนในภาพข่าวในวันวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ขอตอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์จัดการนะครับกับบรรดาบุคคลผู้ที่ฉ้อโกง
ใช่ครับอาจารย์ อืม อืม
บรรดาพี่น้อง มุอ์ตะมิรีนผู้ที่ต้องการที่จะไปทำอุมเราะห์เนี่ยเวลาที่อ่านที่อ่านในข่าวเนี่ยอาจารย์ฮานี ก็สงสารนะ คือพี่น้องหลายหลายท่านเนี่ยเก็บหอมรอมริบ
อืม
นะ
ใช่ครับอาจารย์
กว่าจะ ได้เงินห้าหกหมื่น
ที่เพียงพอต่อการไป
ที่เพียงพอต่อการไปทำอุมเราะห์คือทุกวันนี้เนี่ยอุมเราะห์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยห้าหมื่น
อืมครับอาจารย์
ใช่ไหมห้าหมื่นสูงสุดก็อาจจะเป็นหลักแสน นะ ก็หลายคนก็เก็บหอมรอมริบนะครับญาติพี่น้องก็อยากที่จะไปส่ง
ครับ
คนไปทำอุมเราะห์นะครับไปเยี่ยมเยียนบ้านของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ พอเจอกับ
อืม
เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เศร้าใจนะ
ใช่อาจารย์และเป็นเรื่องสะเทือนใจไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่ไม่ได้ไปอย่างเดียวนะอาจารย์
ครับ
เป็นการสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมมุสลิมทั้งหมดเลยว่า
และสะเทือนวงการฮัจญ์ <laughs> วงการโต๊ะแซะ
ใช่ครับ
นะครับในประเทศไทย
แต่นึกถึงคำผู้รู้ท่านหนึ่งที่เขาได้บอกอาจารย์ก็คืออย่า อย่าล้อเล่นกับคนจะทำความดี
อืม
อืมอันนี้มันมันน่ากลัวนะอาจารย์
มันน่ากลัวเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่าหนึ่งในดูอาที่จะได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือดะวะตุลมัซลูม ดูอาของผู้ที่ถูกอาธรรมนะนี่คือเรื่องของการอาธรรมนะครับเรื่องของการฉ้อโกงนั่นคือเรื่องของการอาธรรมเมื่อใดก็ตามนะครับที่ดูอาของผู้ที่ถูกอาธรรมเนี่ย ได้ร้องขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าจะไม่มีฮิญาบ คือจะไม่มีสิ่งใดที่จะมาขวางระหว่างดูอาของผู้ที่ถูกอาธรรมกับการตอบรับของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผมก็ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์นะครับให้ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปสำหรับพี่น้องที่ถูกอาธรรมนะครับแล้วก็ขอจากพระองค์อัลลอฮ์ให้ได้รับในสิ่งที่ดีกว่า
ครับ อืม ครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าโอกาสหน้าอยากจะไปใหม่ก็โทรหาอาจารย์ฮานีได้
นะครับหลังจากนั้น <laughs> ยินดีครับผมอินชาอัลลอฮ์นะครับสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับเรากลับมาสู่รายการอักตัดมินเราะมากกว่าหนึ่งความเห็นโดยหัวข้อของเราในวันนี้ฮะอาจารย์อย่างที่เห็นอยู่ทางหน้าจอเลยนะครับพี่น้องก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยคือจุดที่ถูกต้อง
อืม
สิ่งนี้เนี่ยเป็นคำถามพื้นฐานดูไม่ซับซ้อนเลยนะอาจารย์แต่บางครั้งเนี่ยเราก็หาคำตอบให้กับตัวเองยากเหมือนกันว่าอาจารย์
ครับ
เอในวันที่ทุกคนต่างบอกว่าเราต้องการสัจธรรมอาจารย์
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยู่บนสิ่งนั้นแล้วเราอยู่บนความต้องการของเราแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ขั้นตอนหรือรู้เหตุผลหรือสัญญาณในการที่จะเราจะรู้ว่าอยู่บนสัจธรรมนั้นอาจารย์อยากจะทราบว่าสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยการมุ่งไปสู่สัจธรรมเนี่ยมันมันคือสิ่งสำคัญใช่ไหมอาจารย์
ครับ
การที่เราอยู่วันนี้ละมันมันเพียงพอหรือเปล่าอะไรขออยู่ไปวันๆขออยู่ไปแบบนี้มัน มันคือสิ่งที่สำคัญใช่ไหมครับอาจารย์
ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ คือเป้าหมายที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานหรือประทานบรรดาคัมภีร์ต่างๆนะครับตั้งแต่ ท่านนบีมูซาท่านนบีอีซานะครับคัมภีร์เตารอคัมภีร์อินญีลนะครับคัมภีร์ซะบูร หรือแม้แต่ซูฮุฟีอิบรอฮีมนะครับเป็นสมุดบันทึกของท่านนบีอิบรอฮีมรวมถึงอัลกุรอานนะครับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการที่พระองค์นั้นนะครับได้ ส่งได้แต่งตั้งนะครับท่านนบีของเรามาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ในเรื่องราวของศาสนา จุดประสงค์นะครับก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้มนุษย์เนี่ยได้เรียนรู้และแสวงหาในสิ่งที่เป็นสัจธรรม
ครับอาจารย์
ในสิ่งที่จะเป็นหนทางที่จะนำ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ความใกล้ชิดนะครับกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแสวงหาในเรื่องของสัจธรรมในเรื่องของความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะครับ จะต้องขวนขวายและจะต้องแสวงหาจริงอยู่นะครับว่าเรา อาจจะเกิดมาในครอบครัวนะครับที่พ่อแม่เป็นมุสลิมหรืออาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นมุสลิม
ครับอาจารย์
แต่ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันนะครับว่าการที่เราเกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตอยู่บนสัจธรรม ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยการเรียนรู้การศึกษานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนหน้าโลกใบนี้เนี่ยเราก็จะพบนะครับว่าการเรียนรู้การศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญดังนั้นเองนะครับอายะกุรอานอายะแรกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานให้กับอุมมะห์ประชาชาตินี้นะครับก็คือด้วยกับคำว่าอิกเราะห์จงอ่าน แสดงว่าเรื่องของการอ่านนะครับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ การที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยจะ รู้ว่าเขาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง เขาจะต้อง เข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษา นะครับในสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานในสิ่งที่มีอยู่ในหะดีษนะครับหรือซุนนะห์ต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่สิ่งที่เป็นโชคดีนะผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นโชคดีนะครับสำหรับพวกเราเนี่ยก็คือว่าหรืออาจจะพูดว่าสำหรับมนุษย์ก็ได้นะครับบนหน้าโลกใบนี้เนี่ย ก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้ปล่อยให้มนุษย์เนี่ยแสวงหาความถูกต้อง โดยปราศจากทางนำ พระองค์กล่าวเอาไว้นะครับว่าอัลกุรอานอินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลซีฮิยะอักวัม นะครับกุรอานเนี่ยจะเป็นทางนำให้กับบุคคลผู้ที่อักวัมคำว่าคนที่อักวัมก็คือคนที่แสวงหาคนที่ต้องการนะครับที่จะยืนหยัดในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขณะเดียวกันเนี่ยพระองค์ก็ได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานะครับเพื่อที่จะบอกเพื่อที่จะขยายนะครับในสิ่งที่จะเป็นทางนำจากอัลกุรอานเพื่อที่จะบอกนะครับในสิ่งที่จะเป็นแนวทางที่จะทำให้มนุษย์นั้นใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการอิตติบะ เราจึงเห็นนะครับว่าในศาสนาอิสลามเป็นเรื่องของการอิตติบะคำว่าอิตติบะคือในเรื่องของการปฏิบัติตามหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ากุลลุอุมมะตี ทุกคนในประชาชาติของฉันเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ อิลลามันอาบา ยกเว้นคนที่ปฏิเสธคำถามก็คือว่า มีมนุษย์คนไหนที่ปฏิเสธไม่อยากได้สวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคืออะไรอาจารย์ฮานีคือเรื่องของสวรรค์
อืมครับอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความปรารถนาในสวรรค์และเราในฐานะของเป็นผู้มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เช่นเดียวกันคนที่เป็นมุสลิมนะครับ
ครับ
เหมือนกับท่านนบีกำลังบอกนะครับว่ามุสลิมทุกคนเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ อิลลามันอาบา ยกเว้นคนที่ปฏิเสธ แสดงว่าอ้าว ในหมู่ของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็มีผู้ที่ปฏิเสธสวรรค์
อืม
แสดงว่าคนที่ปฏิเสธปฏิเสธสวรรค์เนี่ยเขากำลังเดินหรือกำลังยืนบนจุดยืนที่ไม่ถูกต้อง บนแนวทางที่ไม่ถูกต้อง แล้วอะไรคือแนวทางที่จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยได้รับสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีเฉลยนะครับว่า มันอะตออานีดะคอลันญันนะห์ วะมันอาซอนีฟะกอดอาบาใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เชื่อฟัง นะครับ ในสิ่งที่ฉันนำมาอะไรคือสิ่งที่ท่านนบีนำมาล่ะอาจารย์อานีก็คืออัลกุรอานก็คือซุนนะห์ ใครก็ตามที่เชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามอัลกุรอานและปฏิบัติตามซุนนะห์ดะคอลันญันนะห์ เขาจะได้รับสวรรค์ วะมันอาซอนีและใครก็ตามที่ปฏิเสธไม่เชื่อฟังในสิ่งที่ฉันนำมา ฟะกอดอาบาบุคคลเหล่านี้เนี่ย เป็นบุคคลผู้ที่
เทสวรรค์
ปฏิเสธ น่าสังเกตนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกว่าวะมัลอาซอนีดะคอลันนาร์
อืม
คนที่ปฏิปฏิเสธต่อฉันเนี่ยเขาจะ ถูก
ถูกเข้านรกเลย
ถูกลงโทษในนรกเพราะอะไรเพราะหนึ่งในหลัก ความศรัทธาหลักการเชื่อมั่นของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือว่าใครก็ตามที่ตัวของเขามีกะลิมะชาดะ
อืม
ที่มีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ แม้ว่าเขาจะทำในสิ่งที่เป็นความผิด
ครับ
สักแค่ไหนเนี่ยนะครับ เขาถูกลงโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็ระยะหนึ่ง
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยกับความเมตตาของพระองค์คนที่มีกะลิมะชาดะคนที่มีอีหม่านเขาจะได้รับสวรรค์จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวนะครับว่า วะมันอาซอนีฟะกอดอาบา
อื
นะครับและคนที่
ม
ไม่เชื่อฟัง
ครับ
ปฏิเสธต่อฉันนะครับนั่นคือเขากำลังปฏิเสธต่อสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์
คือโดยสำนวนนี้ลึกซึ้งมากนะครับอาจารย์
สำนวนลึกซึ้งมากนะครับหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่จริงๆแล้วสั้นๆนะครับแต่
อืม
ก็มันสื่อถึงความหมายอะไรหลายๆอย่างนะครับให้กับเราได้รับทราบโดยเฉพาะในประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ครับอาจารย์
ครับอาจารย์ในการที่เรานั้นได้มาพูดคุยว่าในเมื่อการแสวงหาสัจธรรมในการที่เรานั้นจะต้องเอาและเค้นทุกสรรพกำลังทุกความสามารถของเราเพื่อไปให้ถึงในสิ่งที่เป็นสัจธรรมนั้นเนี่ยแล้วในระหว่างทางนั้นอาจารย์ในระหว่างที่เราได้เรียนรู้ในระหว่างที่เราได้ศึกษาหรือในวันนี้เนี่ยเรามีความรู้พื้นฐานบ้างบางประการแล้วเนี่ย
ครับ
เอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่บนสัจธรรมแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอาจารย์หรือคนที่อยู่ในจุดที่บอกว่าทุกคนก็ต่างบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนสัจธรรมอาจารย์
ครับ
มันมันมันเราจะมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับคือในไอ้คำพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์ฮานีว่า มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่เวลาที่เขาทำหรือเขาปฏิบัติในสิ่งหนึ่งสิ่งใดและเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย
ถูก
เป็นสิ่งที่ถูกเขาก็จะประกาศ
อืม
ว่าแนวทางที่ฉันกำลังปฏิบัติ คือแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ อืม
คือแนวทางที่สอดคล้องตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกคนก็จะกล่าวอ้างว่าฉันเนี่ยถูกต้องฉันเนี่ยตามสุนนะห์ นะครับฉันอยู่ในแนวทางที่เป็นที่โปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงเห็นนะครับว่า ในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ว่าแต่ละอุมมะห์แต่ละประชาชาติเนี่ยจะแตกออกเป็นจำพวกต่างจำพวกต่างๆนะครับ ยะฮูดีแตกเป็นเจ็ดสิบเอ็ดจำพวกนะซอรอแตกเป็นเจ็ดสิบสองจำพวก ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแตกออกเป็น เจ็ดสิบสามจำพวก และถามว่าเจ็ดสิบสามจำพวกทุกคนก็จะกล่าวว่าเขาเนี่ยถูกต้องแต่ท่านนบีบอกว่ามีอยู่กลุ่มเดียว ที่ จะเป็นกลุ่มที่ฟิรกอตุนนาจียะห์หรือเป็นกลุ่มที่ได้รับทางรอดหรืออาจจะกล่าวว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับ ความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ กลุ่มที่ว่านี้เนี่ยนะครับก็ได้มีหะดีษหลากหลายหะดีษได้มาอธิบายนะครับหนึ่งในคำอธิบายที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงฟิรกอตุนนาจียะห์หรือกลุ่มชนที่ได้รับทางรอดจากเจ็ดสิบสามจำพวก
ครับ
ท่านนบีกล่าวไง มาอานาอะลัยฮิอัลยามวะอัศฮาบี คือกลุ่มชนผู้ที่ซึ่งเหมือนกับที่ฉัน ในวันนี้
อืม
และอัศฮาบีเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของฉัน ประโยคประโยคนี้เนี่ยอาจารย์ฮานีนะครับ ความหมายของท่านนบีเนี่ยไม่ได้พูดเพียงแค่ในรูปแบบของความเป็นอยู่อย่างเดียว แต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะสื่อ ถึงกลุ่มชนที่ได้จะได้รับทางรอดนะครับหรือกลุ่มชนที่ยืนอยู่บนหนทางที่ถูกต้องเนี่ยบรรดานักวิชาการเนี่ยอธิบายเอาไว้ค่อนข้างที่จะครอบคลุม นักวิชาการอธิบายเอาไว้นะครับว่ากลุ่มชนที่เป็นฟิรกอตุนนาดียะห์ประการแรกก็คือในเรื่องของ อะกีดะห์ ในเรื่องของอีหม่าน
อืม อืมหลักความเชื่อ
ในเรื่องของความเชื่อถามว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไหมเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับอาจารย์
เพราะตลอดระยะเวลาสิบสามปีที่ท่านนบีเผยแพร่ศาสนาอิสลามที่เมืองมักกะห์ สิ่งที่ ท่านนบีสอนและก็บอกแก่ชาวเมืองมักกะห์คือเรื่องของอะไร
ศรัทธา
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เพียงแค่คำนี้คำเดียว
ลาอิลลัลลอฮ์ อืม
คือคำปฏิญาณตนคือการที่ปฏิเสธที่จะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าชาวอาหรับในยุคสมัยยาฮิลียะห์ในยุคสมัยอดีตเนี่ยนะครับเขารู้จักอัลลอฮ์ไหม เขารู้จัก
ครับ
แต่ความผิดของเขาคืออะไรคือเอาสิ่งหนึ่งมาเป็น
ภาคี
ภาคีมาเป็นตัวแทนระหว่างเขากับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมไม่เชื่อครับอาจารย์
เราจึงเห็น นะครับรอบๆกาบะห์ในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีรูปปั้นรูปเจวิตอยู่ มากกว่าสามร้อยหกสิบ
อืม
เราจึงเห็นนะครับคนในยุคสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ทำหรือขอนะครับต่อยิน
อืม
ต่อผู้ที่ตายไปแล้ว
แต่ก็เชื่อในอัลลอฮ์ด้วย
และก็ เชื่อต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย นะครับอายะกุรอานจึงได้กล่าวถึงสิ่งที่เป็นความเชื่อของพวกเขาในเรื่องของรูปปั้นรูปเจวิตเอาไว้นะครับว่า มานะบูดุฮุมอิลลาลิยุกอริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟา
อืม
เราไม่ได้อิบาดะห์ต่อรูปปั้นรูปเจวิตเหล่านี้แต่เรา
นี่อยู่
กำลังให้รูปเจวิตหรือบรรดารูปปั้นเหล่านี้เนี่ย ทำให้พวกเราใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นี่อยู่กรบ
อ่าลิยุกอริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาคือให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกสิ่งเหล่านี้รูปปั้นเหล่านี้คือเป็นรูปปั้นของคนดีคนที่ซอและในยุคสมัยอดีต
ใช้เป็นสื่อ
ที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคนดีเหล่านี้เขาเสียชีวิตแน่นอน เราก็ใช้สิ่ง บุคคลเหล่านี้เนี่ยมาเป็นรูปปั้นเพื่อที่จะเป็นสื่อ
อืมครับอาจารย์
เราจะขอเองต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนไม่ดีพอ
รู้สึกว่าห่างไกลเหลือเกิน
เราก็รู้สึกว่าห่างไกลต้องเอาคนดีเหล่านี้เนี่ยมานะครับเพราะนั้น สิ่งแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอก เมื่อเผยแพร่ศาสนาในเมืองมักกะฮ์ก็คือการ ขจัดในสิ่งที่เป็นความเชื่อเหล่านี้
อืม
คำถามก็ต้องย้อนกลับมาสู่ยุคสมัยของพวกเราถ้าพวกเราต้องการที่จะรู้ว่าเรายืนอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
วันนี้เนี่ยเรามีอะไรเป็นสื่อระหว่างเรากับอัลลอฮ์ไหม
อืมให้ตรวจดูในประการที่หนึ่ง
ให้ตรวจดูนะครับ
เรื่องศรัทธาใช่ไหมอาจารย์
เรายังเชื่อต่อโต๊ะนั่นโต๊ะนี่เรายังเอาเอ่อนะครับไปเชือดไก่เชือดแพะถวายต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังเชื่อว่าจะคนคนที่เสียชีวิตไปแล้วคนที่ตายไปแล้วเนี่ย คือ ในยุคสมัยอดีตเนี่ยเขาจะเป็นคนดีคน ยังไงเนี่ยอันนี้วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้
ครับ
นะครับแต่เมื่อบุคคลเหล่านั้นตายไปแล้ว
อืม
มันก็ เรียกว่าพูดง่ายๆว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษใดๆแก่เราได้
อืม
เพราะแม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะแม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีกล่าวเอาไว้นะครับในวันที่ท่านประกาศศาสนาอิสลามที่ เนินซอฟา
ครับ
ท่านเรียกนะครับบรรดาคนที่อยู่ในตระกูลของท่าน ว่าวันนี้เนี่ย ไม่มีบุคคลใดที่สามารถที่จะช่วยเหลือพวกท่านจากการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่ฉันท่านกล่าวกับลูกสาวของท่านเองก็คือท่านหญิงฟาติมาฟาติมาเอ๋ย เจ้าอยากที่จะขออะไรต่อผู้ที่เป็นพ่อในวันนี้เนี่ย ในสิ่งใดที่พ่อสามารถที่จะให้เจ้าได้ฉันก็จะให้ แต่ ในวันกิยามะห์ พ่อไม่สามารถที่จะป้องกันหรือไม่สามารถที่จะให้สิ่งใดกับผู้ที่เป็นลูกสาวที่เป็นที่รักได้นั่นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังบอกกับพวกเรานะครับว่า หลังจากการวาฟาตการเสียชีวิตของท่าน ไม่อนุญาตให้มนุษย์คนหนึ่งคนใด
ครับ
มาใช้ท่านนบีเป็นสื่อในการขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
มันเรื่องของชิริก
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันเพราะนั้นสิ่งแรกที่คนที่เป็นมุสลิมในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องจะต้องมาตรวจสอบตัวเองเนี่ย ในเรื่องของความเชื่อที่มีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเชื่อแบบไหน
อืม
ท่านนบีกล่าวว่าไงมาอานาอะลัยฮิอันเยามะวะอัศฮาบี ต้องย้อนกลับไปดูว่าท่านนบีและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ มีความเชื่อลักษณะใดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ความเชื่อในยุคสมัยของซะลัฟนะครับที่ท่านนบีรับรอง
อืม
นั่นคือความเชื่อที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับนั่นคือความเชื่อที่ปลอดภัย
อืม
นั่นคือความเชื่อนะครับที่เป็นความเชื่อของเอ่อเรียกว่าเป็นฟิรกะตุนนายียะห์กลุ่มชนที่จะได้รับทางรอดเพราะนั้นประการแรกอาจารย์ฮานี
อืม ครับอาจารย์
นะครับในการที่เราจะต้องตรวจสอบคือตรวจสอบในเรื่องของ อีหม่านความศรัทธา
อืม ถือเป็นกระดุมเม็ดแรกนะอาจารย์
เป็นกระดุมเม็ดแรกกระดุมอาจารย์ฮานีพูดพูดดีมากกระดุมเม็ดแรกเนี่ยพี่น้องคือถ้ากระดุมเม็ดแรกมันติดผิด
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ผิดหมดเลย
อืม
แต่ถ้ากระดุมของพี่น้องเม็ดแรกเนี่ยเป็นกระดุมที่ถูกต้อง สิ่งอื่นๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะถูกต้องไปด้วย
อืม
นะครับอายะกุรอานอายะหนึ่งเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุ อัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษ พี่น้องฟังให้ดีนะพระองค์ซึ่งความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยมากมายมหาศาลมากมายมหาศาลแต่ แม้แต่ความเมตตาของอัลลอฮ์ สำหรับบุคคลผู้ที่ตั้งภาคีต่อพระองค์เขาจะไม่ได้รับอะไรเลยอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้กับบรรดาบุคคลผู้ที่ตั้งภาคีต่อพระองค์
อืมวะยาซุบิลลาห์
วะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชาแต่ในสิ่งที่เป็นบาปอื่น เราอาจจะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่บุคคลที่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์
อืมครับผมนะในช่วงแรกก็ได้ฟังในประการที่หนึ่งเดี๋ยวช่วงนี้ได้พักกันสักครู่ครับแล้วเรามาดูกันต่อซิว่าในสิ่งใดบ้างที่เราสามารถจะนำมาตรวจสอบตัวเองได้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนสัจธรรมพักกันสักครู่ครับ
ครับ